ปลานิลใหญ่ครับตัวใหญ่พี่น้องเหยียบหิมะโอ้โห
อันนี้ถั่วป่นเด้อพี่น้อง
ถั่วป่นหรือว่าถั่ว
โอ้บ่แม่นน้ำจิ้มหวานเพิ่น
ป่นถั่วติ อ๋อ
นี่ถั่ว คือว่าได้ยินว่าท่วมสารคามเนาะบ่าวปุ้ยว่าสิว่า เอาคำทอเก่านี่ล่ะพี่น้องพอดีเลย ผักแพรวคักแท้ น้ำตนลงอั่นจดๆๆตนลงก้นท่อ
เป็นสุข สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนผู้ติดตาม FC สู้หมองสุบอนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้า
มื้อนี้ครับพี่น้องตอนสีเช้าๆออกสีสวยๆนะพี่น้องแดดซีแซมแซมครับฝนตกลิ้นน้องก็เศร้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับแฟนคลับสู่หมองสุบอนครับ
กินในบ้านเด้อพี่น้อง
มากินเมี่ยงปลาน้ำกันนะครับมื้อนี้ปลาโตใหญ่เป่งๆครับ
อันนี้
โอ้ปลานิลตัวพวกน่ะผักพี่น้องเอ้ยมีแต่ผักกับผักล้วนๆครับ
ผักแพรว ซื้อพระเจ้ามาแล้วจ้า
แต่เก่าเป็นจั่งซั้นล่ะ
เป็น บ่อันนั้นปลานี่แหม นี่ผักแพรว
เจ้าของปล่อยเมื่อวานท่านได้ใหญ่ฮอดปานนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นชุด เราบ่ได้ปล่อยปลานิลเด้ปุ๋ยเราปล่อยปลาเข็ง
เอาหามันโตส่ำนี้เนาะปลาเข็ง CP เนาะพี่น้องเนาะ มาเลยครับยายเอื้อยยายสู่ขุสู่คนครับมาเด้อเย้ยหยังก่อนเราซื้อว่าหยังก่อน
เยดวงจ้ะ
ดวงซื่อๆติ
เราอยู่ จ้ะดวงมหาราช
โอ้มาเด้อครับใหญ่ดวงมหาราชครับพี่น้องมากินเมี่ยงปลาพร้อมบ่าวปุ้ยครับพร้อมสาวปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้
เยยุมาเด้อ พี่หญิง
มาเด้อ แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
<laughs> พี่หญิงมาเด้อพี่หญิง
ย่างปลานิลใหญ่ครับตัวใหญ่พี่น้องเหยียบหิมะโอ้โห
อันนี้ถั่วป่นเด้อพี่น้อง
ถั่วป่นหรือว่าถั่ว
โอ้บ่แม่นน้ำจิ้มหวานเพิ่น
ป่นถั่วติ อ๋อ
นี่ถั่วป่น
แกะให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับ ผักนี่ผักกาดขาวแล้วพี่น้องผักสะระแหน่
อันนี้น้ำจิ้ม เมี่ยง
ผักแพรว
ยันพะอีเลิศก็มีพี่น้องนี่
นี่ขอบคุณครับนี่พร้อมมาพี่น้องบาดเนี่ย
ขอบปุ่นบ่หลายบ่ได้ซื้อตืม
มาซะมีละ
สลัด ขอหน่อยเด้อ
เอา มาพี่น้องมา ปีด
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
ลองเบิ่งกันนะพี่น้อง
แฟนคลับสมองสุบอล เนื้อปลาขาวจั๊วๆขาวปาดเอาบักใหญ่เลย
แซ่บครับ
พี่น้องเห็นบ่พูดงามคักเนาะพี่น้อง
เอาไปเอามาปิ่นเบิบลงพุ่น
เป็นย่างดีๆครับ ตัวละ160พี่น้อง
มาเด้อเสียใหญ่ครับเป็นไดนอซุมื้อน้ำท่วมบ่ทางพุ่นครับ อารูปปูขาวจริงจัง
ท่วมแต่สารคามล่ะเราสิว่า
นี่
คือว่าได้ยินว่าท่วมสารคามเนาะบ่าวปุ้ยว่าสิว่า
ไกลจากนี้อยู่ครับหมองมันท่วม
ไกลเติบอยู่พี่น้อง
ลืมเห็นสอนพี่น้อง
สอนเอาผักแพรวใส่น้ำโอ้ยหลายอันหลายอย่างหั่น มันยังนี่น้ำจิ้มหวาน
ใส่เผ็ดๆนี่ล่ะจังดวกพี่น้องดวกเป็นดวกเลยเพิ่นว่า
ใส่หมด เอา พี่น้อง สิบ่ เพิ่นกินจั่งไดล่ะ ปาดเข้าปากลมมัน ลุ้นกันพี่น้อง
ขยายสมูเหลี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ สูตรตอนนั้นพี่น้องมันควรปากว่าได้แต่มุบๆเนี่ย
แซ่บ
รอบนสลัดครับ ปุ่นใส่น้ำ น้อย
ให้เลย
สลัดซอนพี่น้อง คุณเลิศ น้ำจิ้มเนี่ยนะพี่น้องจัดๆเนี่ยครับ ห่อไป โอ้ยหยอดสดๆเลยพี่น้อง
ปาดนี่ไหมเนี่ย เอาคำทอเก่าเนี่ยพี่น้องพอดีเลย หยอดผักแพรว สะระแหน่ เอาตั้งอันหวาน
เข้มๆใส่กันเถอะ
ตั้งเผ็ด ตั้งบักทั่ว ย่อยน้ำงามมือบัดนี้
เอ้ย เรียตัวนี่เจ้ สุดยอดพี่น้อง
ตา
โอ้ย นายผู้กินตาพี่น้อง นี่
เดี๋ยวของแม่เขาว่า บ้าเข้ากันกับผักอีเลือดกับอัน ผักแพรวค่ะ ลงตรงเฮาตัวใหญ่ปานนี้คือสิโอ้โห
ขาดตอนละพะดัง
ขาว มื้อนั้นปลาคอใหญ่ลงพี่น้องเอ้ย ปู่วิเราว่าไก่เราไปเอาหญ้าแม่ปุ้ย
เราว่าหยัง
เราว่า
เด็กน้อยบ่อนจ้ะ
บ่เราว่าปลามื้อนั้นปลาดุกอยู่ในผาด่างแหม ได้บ่หั้นนะ
ปลาคอใหญ่ตัวพาพี่น้องไปย่างเนาะ
บัดได้แท้แม่นปลาคอใหญ่พี่น้องเราเห็นเราว่ามัน เราว่ามัน ปลาดุกแหม ปลาคอใหญ่ตัวปูซั่น แต่หลายมื้อแล้วเราฮ้องก็ถาม เราฮ้องก็โทมกัน
หนังครับ
เจ็ดมันเยอะ
แบบพี่น้องเอ้ย
พี่น้องถามยามนี่มันยามหยัง ยามปลาขึ้นหรือปลาลง
ทั้งลงทั้งขึ้นบ่ เดือน12หัวลมอวยเพิ่นว่า
ลมมันอวย
แม่น โอ้ยหลุดซ้ำ
ถ้าน้ำแห้งก็ลงแหละพี่น้อง
มันพัดลง
แม่น แต่ว่าคันน้ำตน ลงอันจดจดจดตนลงก้นท่อ
เป็นโศก
บ่แม่นมันสิเป็นปลามันสิโดดขึ้น
เจ้
ทั้งขึ้นทั้งลงแหละพี่น้อง แต่มื้อนั้นมันลม มันผัดบืนเด้ บืนลง
กลาง
ท่านได้พ่อเห็นหลุมดอกพี่น้อง ว่าฝนตกอยู่ช่วงนี้ เมื่อวานนี่ฟ้าฮ้องหึมๆ
อยากพอ ปลานิลตายพี่น้อง <coughs> กินหัวยิงไข่ เต็มกระเพาะหมอกกอกเลย
ฟ้าฮ้อง มันฮ้องสั่งฮ้องลา ฮ้องเอิ้นเอาลูกเอาเต้า
เอื้อนไปจั่งใดเขาทันได้เกี่ยวอยู่
เอิ้นกลับคืนแม่ปุ้ยมันพอไปแล้วเด้
เบิ่งไปตัวกลับขึ้นมาห้ามขอดอซะเกิน
มันพอไปแล้ว ยังให้ถือมาห้ำอยู่เอาเรื่องใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง
ถ้า
บ่ได้ก็ได้
ฝนไปฝนมาอยู่หั่นเปียว
มันต้องขังสิเดี๋ยวมันจังแซ่บ
กลางกันพี่น้องเอ้ย
หอมเปรย์
บ้า เกลียก็เข้มแสบเข้มนัวพี่น้อง
มันพอดีจ้ะ
แม่น เอากลางไว้ เริ่มกันพี่น้องเสียดาย
หาแป๊บที่ช่วยแม่แน่เร็ว มันทิชชู่อยู่ไสในกระเป๋าบ่
ไม่รู้
ทิชชู่ในกระเป๋าอันสีฟ้าๆแม่ไปไปเอามาให้แม่หน่อยเร็วๆ ครับ มันย่อยข้างแม่แล้วเนี่ยแม่ลืม
ข้างซอสพี่น้อง
เร็วๆมันแตก
แบบแซ่บพี่น้องลองมึงเด้อ
หยิบใส่จังซี่เลยจัง
แล้ว
ยอมมาแซ่บคือหอย
วันบ่ลื่นกันหน้าลงหมู่เดียวคือเก่า
ครับ
มันไม่บ่เอาลูก
มื้อนั้นเนี่ยปุ๋ยคือไว้ เอาไว้แล้ว เบิ่งอยู่ในรถด้วย
เปิดว่าเป็นดอก
บ่กล้าเปิดรถ สิพาแล่นติลูก
หน่อยสดๆ
มา พี่น้อง
โอ้
แซ่บคือแซ่บแน่
บ่ได้ฟังเสียงเลยพี่น้องเอ้ยนำนั่งเดียว
ชิมมันหรอ
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ดดีๆพี่น้อง
ปลาเพิ่นก็ย่างพอดีพอดีเนาะ
แล้วก็สู่แม่นซินเฮ็ดไว้ดอกว่า
แม่ ค่ะนี่ จิ้มหวานก็มี
เกี่ยงให้พี่น้อง
ปลาเข็งลงตรงมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ว่าจะเอาไปให้อีแม่ เดี๋ยวเรากินยาก
กินข้าวแซ่บเพิ่นว่าเหี่ยออกพี่น้องเหี่ยแตกเพิ่นว่า
น้องก็สิไปหาทิชชู่ก็บ่เห็น
ทางใดบุ
บ่แม่เห็นอยู่ พี่น้อง หมดเลยพี่น้องตัวบักใหญ่
เกี่ยงตับ ตัวเยอะตัวนี่เพียง แซ่บพี่น้อง
ประมาณสองตัวเด้พี่น้อง
อ๋อผมตำมาม่าอยู่ ฟันศอกกันนะ เล่มกลางไปหน่อยเลย โอ้ หมดแอร์เสีย
ตาค้างเลย
<coughs> รอบมึงเลือกครับพี่น้องเมี่ยงปลาครับมันสุดยอดเลยแซ่บ เอาละ ทุกขักทุกแนวเลยตากันเลย เนี่ยน้ำซ้ำเลยพี่น้องเลย มันขี้โผ อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องพ่อแม่วสินครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับกินเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดอ่ะเราเมืองแฟนครับสุหมองสุบอล ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเย่ยังก่อน
ไปดวงจ้ะ
ลืมซื้อ ดวงเนี้ยก่อนซื้อเต็มๆแล้ว
ไปดวงมหาราช
โอ้ยดวงมหาราชครับอ่ะ แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องอย่าให้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยพ่อแม่มันสินกับก้าวกับวัดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องครับ มาเด้อสุขุสุขคนครับพี่น้อง เมี่ยงปลาครับ
ถือไป เที่ยวเหลียวเบิ่งว่ามันถือหรือบ่ถือ
แซ่บ พี่น้องเอ้ยเมาปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อย1 2 3มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมไปเด้อครับ